Me, because I was your daughter.
สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ ก็มาพบกับเออีกแล้วนะคะเอญ่าแฟมิลี่ in อิงแลนด์นะคะ วันนี้เออยู่ที่ป่านะคะที่เรียกว่าบรอมทอนบรอมทอนนะคะตอนอาจจะaccent อาจจะไม่ได้นะคะ ก็ขับรถมาประมาณ 5 ประมาณ 10 นาทีนะคะ พี่น้องจากบ้านมานี่เนาะก็ไม่ไกลมากนะคะ ใกล้กับตัวฮันติงดอนเนาะเมืองที่town ที่เออยู่พี่น้องก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาสำรวจนะคะว่าเรามีอะไรให้ดูมีอะไรให้เก็บบ้างนะคะ ก็จะเป็นป่าไม้ อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะ จะดูว่าเราจะมีเห็ดให้เก็บไหม แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกผลไม้ป่าซะมากกว่านะคะ พี่น้องก็ส่วนมากจะเป็นแบล็คเบอร์รี่อะไรอย่างนี้เนาะวันนี้ก็เลยตั้งใจกันว่าจะมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ด้วย ถ้ามีเห็ดให้เก็บเราก็จะเก็บเห็ดด้วย แต่ว่านะเราต้องดูก่อนว่าเราสามารถเก็บอะไรได้บ้างนะคะน้องคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะเอญ่าแฟมิลี่ in อิงแลนด์นะคะพี่น้องเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเอนะคะ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เจอเห็ดนะคะ เห็ดไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ไม่รู้บ้างเลย ตรงนี้ด้วยนะพี่น้อง อยู่ในพุ่มหญ้าเนาะ อะไรเนาะ ใช้มือเลยพี่น้อง โอ๊ย ดิฉันไม่ได้ถือ ไม่ได้ถือ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพี่น้อง จะมาดูว่าจะเจออะไรบ้างเนาะ เจอเห็ดอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรพี่น้อง แข็งโป๊ะเลย ดูสิ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เอาหนาม เอาหนามเกี่ยว ทิ้งไว้นั่นเลยพี่น้อง นี่ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เจอเห็ดแถวๆนี้แล้วพี่น้อง อยู่ข้างใน โอ้ย No touch, no touch. พี่น้อง เห็ดเราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ โอ้ย มีอะไรเขี่ยบ้างนะคะ เห็ดเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอะ เราไม่รู้จัก ข้างในนู้นก็มีพี่น้อง อยู่ข้างในเนาะ มันเป็นแบบป่าแบล็คเบอร์รี่ ก็มีพี่น้อง ป่าเห็ด แต่ว่าน่าจะกินไม่ได้ เนี่ยนะคะ ก็เห็นขึ้นตลอดทางพี่น้อง อันนี้จะโรยแล้วมั้งเห็ดนะ มาสำรวจเห็ด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ ก็คงจะกินไม่ได้หรอกเนาะ ไปกันต่อพี่น้อง เพราะว่าเอก็ไม่รู้จักนะ มีแต่เห็ดแบบนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ ก็จะโรยแล้วนะพี่น้อง ยังเนาะพี่น้องค่ะ ตามทางเขาเลยนะคะ นี่เห็นเวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นทางเนาะ รู้เห็ดอะไรเนาะ กินไม่ได้หรอก เนี่ยค่ะ จะขึ้นเป็นทางตามทางเลย เต็มหมดเลยอ่ะ นี่ก็เล็กๆ นี่ก็เป็นเล็กๆ พี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ คงไม่ใช่เห็ดกินได้ ถ้าเห็ดกินได้ก็คงจะแบบเกลี้ยงแล้วแหละ นี่ก็เริ่มจะ โอ้ พี่น้อง เห็ดอีหยังเนี่ย เต็มเลยตรงเนี้ย อยู่ใต้เนี่ย ใต้หญ้า ใต้หญ้า แบล็คเบอร์รี่ก็มีอีก เห็ดอะไรเนาะ
Owen, Owen.
ก็ เดินไปก็เจอเห็ดอย่างเดียวพี่น้องแบล็คเบอร์รี่ก็มีบ้างประปรายแบล็คเบอร์รี่ก็ ตอนนี้เรายังไม่เจอดงแบล็คเบอร์รี่ที่แบบว่า ดงใหญ่เนาะดงแบบเล็กๆ แล้วก็แห้งๆนะคะ แล้วก็เจอเห็ดเนาะเห็ดแต่ว่าเห็ดก็คิดว่าคงจะกินไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะคะ อยู่กับเอก่อนนะคะ
Piggy back and piggy back.
เดินเหนื่อยแล้วค่ะพี่น้องคะ เก็บแบล็คเบอร์รี่กัน ไปแกไปไปสิคอยไป
Daddy, look at that lion. I want to see this one. Oh, Daddy, there's one big one here.
จริงไหม Not why can eat the blackberry เลยแต่ ค่ะพี่น้องค่ะก็เดินกันได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เดินกลับกันนะพี่น้องสรุปว่านะคะแบล็คเบอร์รี่ที่นี่ก็ไม่มีให้เก็บนะคะ มีนิดหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเริ่มเหี่ยวหมดแล้วเนาะใบลูกก็เริ่มร่วงแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่มีอะไรให้เราได้ดูมีบางส่วนเนาะก็แก้เห็ดนะเห็ดก็กินไม่ได้เนาะแล้วก็ลูกผลไม้นิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องแต่ว่าคุ้มที่แบบว่าเรามาเดินออกกำลังกายเดินนะคะพี่มองเดินสูดอากาศกัน ก็เอก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะเพราะตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวเอต้องรีบกลับบ้านนะคะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอก็หวังว่าพี่น้องชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่เอนำมาฝากทุกทุกทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะ